Global เฮาส์สาขาพังโคนสวัสดีครับ
โกลเฮาส์สาขาพังโคนสวัสดีค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนาะเรามาขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะน้องขุน
ครับผม
ชื่อพินดามาตาลักษณ์นะคะ ชื่อติ๊กค่ะ
ครับกับผมนะครับนายธนพลมาตลักษณ์นะครับพี่ขุนนะครับผม
ค่ะ วันนี้ก็เจอกับติ๊กกับพี่ขุนอีกแล้วนะคะ กับการไลฟ์สดนะคะของแผนกสุขภัณฑ์นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับห้องน้ำใช่ไหมคะน้องขุนของสาขาพังโคนของเรานะคะ
ครับ
วันนี้ รับรองว่านะคะมีสินค้านะคะ ราคาดีๆนะคะราคาสินค้าคุณภาพดีนะคะใช่ไหมคะน้องขุน
ครับผม
มาแนะนำให้ลูกค้า ได้รู้จักกันแน่นอนค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาสุขภัณฑ์ดีๆนะคะ ห้ามพลาดในไลฟ์นี้เลยใช่ไหมคะน้องขุน
ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะน้องขุนเรามาแนะนำช่องทางวิธีการสั่งซื้อกันดีกว่านะคะ
ครับผม โอเคครับผมช่องทางที่1นะครับผม add ไลน์
ค่ะ
Global House สาขาพังโคนนะครับผมพิมพ์คำว่า
ค่ะ
Global House PO นะครับผมมันจะขึ้นเป็น
ค่ะ
ของสาขาพังโคนเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนช่องทางที่2นะครับผม
ค่ะ
เข้าไปที่ Facebook นะครับหรือ ทุกคนอาจจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับ Facebook นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปที่ ค้นหานะครับพิมพ์คำว่า Global House สาขาพังโคนครับ
ค่ะ ก็คือที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลยนะคะตอนนี้ก็คือเป็นเพจ
ตัวนี้ ใช่แล้วครับผม
Facebook ของ Global House ของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
หรือนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ ติดต่อที่ call center ก็ได้ใช่ไหมคะน้องขุน 1160 นะคะติดต่อที่
เหมือนกันครับผม
call center ของเราก็ได้หรือนะคะ จะติดต่อมาที่สาขาเราโดยตรงก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 061 นะคะ
ครับ
0195505 แล้วก็
ครับผม
061 นะคะ 0194477 ค่ะ ช่องทางที่ 3 นะคะ เป็นช่องทางแอปพลิเคชัน Click and Collect ค่ะน้องขุน
ใช่แล้วครับ
สามารถโหลดได้นะคะทาง Play Store นะคะเป็นแอปสีเหลืองๆใช่ไหมคะน้องขุน
ใช่แล้วครับ
ความพิเศษของแอปนี้ก็คือสามารถเราแจกฟรีเลย 88 แต้มตอนนี้นะคะ
ถูกต้องครับผม
ลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วที่ยังไม่ได้รับ 88 แต้มฟรีนะคะ ก็สามารถเข้ามาให้พนักงานของเราสแกนให้ได้เลย
ครับ
รับฟรีไปเลยค่ะ 88 แต้มนะคะ ตอนนี้ แจกฟรีไปเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าถึง 1,400 บาท เพื่อซื้อสินค้านะคะ อันนี้
ครับผม
เราแจกให้ฟรีไปเลยค่ะ ช่องทางที่ 4 ค่ะน้องขุน
ช่องทางที่4นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้สาขาไหนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับสาขาที่อยู่ใกล้
ค่ะ ค่ะ
บ้านลูกค้านะครับ
ลูกค้าสามารถ
ช่องทางนี้
walk in เข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่สาขาได้โดยตรงค่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นใกล้ที่พังโคนของเราก็มาที่พังโคนของเราได้นะคะ
ครับผม ครับ
พร้อมกับ
ถูกต้องครับผม
ดื่มด่ำกับกาแฟรามยอนของเราใช่ไหมคะน้องขุนด้านหน้าเลยนะคะทางเข้าประตูเลยค่ะ
ครับผม อร่อยมากเลยครับ
กาแฟรามยอนออนซอนรสสัมผัส
ใช่แล้วครับ
เข้มข้นมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้
ครับ
เดินไปด้วยนะคะ ชิมกาแฟไปด้วยใช่ไหมคะน้องขุน
ครับผม
แบบชิลๆเลยแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ตัวนี้
ครับ
สาขา Global House สาขาของเราติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ
ครับแอร์ก็มีแอร์ก็เย็นนะครับเพลงก็มีให้ฟังครับผม
ใช่ ค่ะ
ทุกสาขานะครับ ในส่วนนี้ครับผม
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยก็แล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
น้องขุนเรามาที่สินค้าชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้
ครับผม
มีอะไรมาเอ่ยวันนี้
ตัวนี้นะครับเอาเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ จะเป็นอ่างครับ
ค่ะ
อ่างล้างหน้าแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะมี2สีนะครับผม
มีสองสีด้วยค่ะตัวนี้
จะมีเป็นสีทองนะครับ แล้วก็สีเงินครับ
ค่ะ สีเงินแล้วก็สีทองค่ะใช้แล้วรวยไหมคะตัวนี้
ครับผม ตัวนี้รวยครับ
<laughs> ใช้แล้วรวยนะคะหรูหรานะคะ
หรูหราเลยครับ ตัวนี้ครับผม พิเศษเลยนะครับผม
ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับ ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษด้วยนะคะ
1,990 บาทนะครับผม
1,990 บาทเท่านั้นเองทำมาจากอะไรคะน้องขุนตัวนี้
ครับ ตัวนี้ทำจากเซรามิกครับเคลือบด้วย
เซรามิกนะคะ
ฟิล์มนะครับผม
ค่ะขอบอกว่างานดีมากเลยค่ะลูกค้าตัวนี้ดูหรูดูหราดูแพงมากแต่ว่าราคานะคะแค่
ครับ ถูกต้องครับผม
1,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับผม
1,990 บาทเท่านั้นเองราคานี้โดนใจคุณลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนค่ะน้องขุนนะคะมี2สีให้เลือกนะคะลูกค้าสีทองแล้วก็สีเงินนะคะสวยมากเลยจริงๆค่ะเนียนมากเลยนะคะ
ครับ ครับผม ถูกต้องครับ ครับ
ทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะใช่ไหมคะน้องขุน
ครับผมเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
รูปทรงอื่นมีไหมคะ
ถ้าเป็นรูปทรงอื่นก็มีครับ จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มีครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นแบบสีดำ สีแดง สีเหลืองอะไรก็มีครับ ตัวนี้
เรียกได้ว่ามีมากมายหลายรูปแบบเลยสำหรับอ่างล้างหน้าของเรานะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่างเคาน์เตอร์นะคะ
ครับผม
อ่างตั้งพื้นอ่างแขวนนะคะมีมากมายมีมากมายจริงๆค่ะลูกค้าตัวนี้ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับราคา
ครับ
1,990 บาทเท่านั้นเองใช่ไหมคะน้องขุน
ใช่แล้วครับ
แต่มีพิเศษกว่านั้นค่ะน้องขุน มีพิเศษกว่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถผ่อนได้ใช่ไหมคะ
ผ่อนได้ครับผม
ผ่อน 0% ยาวนานถึง 6 เดือนเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า
ถูกต้องเลยครับ
ขอกระซิบบอกลูกค้าก่อนว่าผ่อน 0% นะคะ ยาวนานถึง 6เดือนเลยตัวนี้ใช้แบบยาวๆไปเลย
ครับ ถูกต้องครับ
ผ่อนแบบสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะตัวนี้ นะคะ นอกจากนี้นะคะไม่ได้มีแค่นี้สินค้าที่เราผ่อน 0% ใช่ไหมคะน้องขุน
ครับ ถูกต้องครับ
ยังมีสินค้าอย่างอื่นอีกมากมายที่ร่วมรายการนะคะ ตัวนี้
ครับผม
ผ่อนทางธนาคารอะไรบ้างคะน้องขุน
ตอนนี้ธนาคารที่ร่วมรายการนะครับ
มี ค่ะ มีกรุงศรี
ก็จะมีกรุงศรี
ค่ะกรุงศรีเฟิร์สช้อยนะคะธนาคารกสิกรธนาคารไทยพาณิชย์นะคะตัวนี้
ครับ ถูกต้องครับผม
มีมากมาย หลายบัตรเลยที่ร่วมรายการกับเรานะคะ
ครับ
ตัวนี้ ถ้าลูกค้านะคะอยากรู้รายละเอียดสามารถสอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้
ครับผม
สอบถามแอดมินของเราโดยตรงได้เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะผ่อนนะคะ เงื่อนไขก็คือซื้อสินค้าครบ
2,000 บาทครับ
2,000 บาทขึ้นไปนะคะ
สินค้าที่ร่วมรายการ
ใช่แล้วค่ะ
ผ่อน 0% ครับ
ค่ะ ซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าก็สามารถผ่อนได้แล้วใช่ไหมคะน้องขุนแค่ง่าย
ครบ 2,000 บาท ครับผม ถูกต้องครับ
ๆ เลยค่ะ เดินเข้ามาสอบถามที่สาขาของเราได้เลยนะคะตัวนี้
ครับผม
ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับราคานะคะ อ่าง เงินแล้วก็อ่างสีทองเนาะ
ครับ
1,990 บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนแถมยังผ่อน 0% ยาวนานถึง 6 เดือนได้ด้วยนะคะตัวนี้
ครับผม
สินค้าชิ้นที่2เลยค่ะน้องขุน
ต่อมาเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างเหมือนกันครับ
ค่ะ อ่างเหมือนกัน
อ่างเหมือนกันเลยครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
พิเศษยังไงเอ่ย
ตัวนี้จะมีที่ใส่ก๊อกนะครับ ตัวนี้ที่ใส่ก๊อกที่อยู่กับอ่างเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะพิเศษเลยครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะรูปทรงสวยงามทำมาจากอะไรคะตัวนี้
ครับผมใช่แล้วครับ ตัวนี้ทำมาจากเซรามิกเลยครับผม
เซรามิกเหมือนกันนะคะสีขาวสีสวยมากเลยค่ะตัวนี้เป็นรูปทรงเหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมคะแต่จะใหญ่กว่า
ครับ ครับ สี่เหลี่ยมเหมือนกันครับ แต
ตัวนี้นะคะ
่ พิเศษอีกอย่างครับคือเราสามารถตั้งแบบอื่นก็ได้ครับ
ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะตั้งเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ครับ
ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกเลย
ใช่แล้วครับอุ้ย
ตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ราคา810 บาทนะครับผม
890 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาถูกมากเลยนะคะตัวนี้
โปรโมชั่นนะครับ ครับ
ถูกมากจริงๆนะคะตัวนี้ราคาแค่890 บาทตัวนี้สามารถผ่อนได้ไหมเอ่ย
ตัวนี้ ได้เหมือนกันครับ
ผ่อนได้เหมือนกันนะคะผ่อนได้เหมือนกัน
ร่วมรายการ 0% เหมือนกันครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าลูกค้าเงื่อนไขก็คือต้องซื้อครบ 2,000 นะคะ
ถูกต้องครับ
ลูกค้าถ้าอยากผ่อนอ่างตัวนี้ด้วยก็คือสามารถ มีสินค้าอย่างอื่นที่ร่วมรายการก็สามารถเอามาผ่อนด้วยกันได้นะคะ
ได้เหมือนกันครับ
พนักงานของเรานะคะสามารถคำนวณยอดให้เลยนะคะว่าเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมคะน้องขุน ตัวนี้นะคะเป็นอ่างนะคะอ่างตัวนี้สวยงามมากเลย มากเลยแต่ว่าราคาของเราไม่แพงนะคะตัวนี้แค่
ครับผม
890 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าตัวนี้890 บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่สนใจนะคะสนใจอ่างตัวไหนก็ เข้ามาสอบถามที่แอดมินของเราได้เลยนะคะหรือจะโทร
สนใจอ่างเงินและอ่างทองนะครับผม
ใช่ค่ะหรือว่าจะ
<laughs>
inbox นะคะ inbox ทักแชทมาหรือว่าจะโทรสั่งก็สะดวกรวดเร็วเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่างเนาะ
ครับ
และต่อไปจะเป็นชัก นะคะเป็นชักโครก
ครับ ก่อนที่จะถึงชักโครกนะครับผมอุปกรณ์ควบกับอ่างนะครับพวกอ c เซสซอรี่นะครับผมจะมีพวกก๊อกน้ำนะครับสะดืออ่างท่อน้ำทิ้งนะครับผม
ค่ะ ใช่ก็คือจะมีก็คืออุปกรณ์ของเราก็จะมีครบนะคะเข้ามาสอบถามที่พวก
ครับ ถูกต้องแล้วครับผม
ที่แผนกของเราได้นะคะที่สาขาพังโคนค่ะ
ครับ
เป็นชักโครกตัวนั้นดีกว่าค่ะน้องขุน
โอเคครับต่อมาเลยครับผมตัวนี้จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับแบบชิ้นเดียวนะครับพิเศษเลยนะครับแบบชิ้นเดียวนะครับจะไม่มีรอยต่อประกอบหม้อน้ำนะครับผม
ค่ะ สุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ถ้าซื้อไปนะครับ ติดตั้งได้เลยครับ
ติดตั้งได้เลย
เปิดน้ำใช้ได้เลยครับผม
อันนี้น้ำใช้น้ำกี่ลิตรเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้ 3/6 ครับ
3/6 ลิตรนะคะตัวนี้
ถูกต้องครับจะเป็นแบบกด2ระบบครับ
ค่ะ
กด2ระบบและเป็นฝาสโลว์ด้วยครับผมฝาซอฟต์นะครับ
จะเป็นฝาสโลด้วยนะคะไม่แตกไม่หักง่ายใช่ไหมคะตัวนี้
ปิดแบบนุ่มนวลครับ ครับผม
เหนียวมากเลยนะคะเป็นพลาสติก ABS อย่างดีเลยหนามากเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างครับผมคือตัวนี้นะครับชักโครกตัวนี้
ค่ะ
เราสามารถตักน้ำราดได้ครับตัวนี้
ตักน้ำราดได้ด้วยกรณีที่น้ำเราไม่ไหลใช่ไหมคะน้องขุน
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผมแบบ
ค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็รูปทรงดีไซน์ก็สวยงามมากเลยตัวนี้นะคะ
ครับ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาชักโครกสวยๆนะคะตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะตัวนี้สวยมากเลยเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะตัวนี้
เวลา ครับ ครับผม กด 2 ระบบด้วยนะครับ
เป็นระบบน้ำแบบไหนคะน้องขุน
ตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบแบบ wash down นะครับผมแบบตักราดได้นะครับผม
ค่ะ ตักราดได้ด้วยนะคะคุณประโยชน์
ครับ มันจะมีแบบ siphon jet นะครับผมคือใช้แรงดันน้ำอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ย้ำราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้พิเศษเลยครับ 1,990 บาท
1,990 บาทนะคะ
ครับผม
1,990 บาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงเลยจริงๆนะคะราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับผม
แถมผ่อนได้ด้วยไหมคะผ่อนได้ด้วยไหม
ตัวนี้นะครับสามารถ ผ่อนได้ครับผมร่วมรายการ 0% เหมือนกันครับ
ผ่อนได้ด้วยนะคะใช้ยาวๆไปเลยนะคะถึง
ถูกต้องครับ
ส่งไป6 เดือน 0% เลยนะคะตัวนี้ผ่อนได้ยาวๆสบายกระเป๋าด้วยใช่แล้วค่ะตัวนี้รูปทรงสวยงามมากเลยนะคะตัวนี้
ถูกต้องครับยาวถึง6 เดือนเลยนะครับพี่ติ๊ก ครับ ใช่แล้วครับ
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยถ้าสนใจสินค้าตัวไหนที่เราแนะนำไปแล้วนะคะสามารถสอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ
สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะสนใจสินค้าไหน หรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องสินค้าอื่นๆภายในร้านเราก็ได้ใช่ไหมคะน้องขุน
ได้เหมือนกันครับจะมี
ได้เหมือนกันเพราะว่า สินค้าเรามีเยอะแยะมากเลยภายในร้านของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะสุขภัณฑ์นะคะยังมีสินค้า
ครับผม ครับ
อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ มาชิ้นต่อไปเลยค่ะน้องขุน
ชิ้นต่อไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นสุขภัณฑ์แบบ2ชิ้นนะครับจะอยู่ด้านนี้เลยนะครับคุณลูกค้า
เป็นสุขภัณฑ์ 2 ชิ้นค่ะตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นแบบ2ชิ้นนะครับผมจะมีหม้อน้ำนะครับผมแยกหม้อน้ำแยกฐานนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะต้อง
ตัวนี้ก็จะเป็นฝาซอฟเหมือนกัน
ถ้าซื้อไปนะครับต้องประกอบกันนะครับ ตัวนี้ก็ฝา soft ฝา slow เหมือนกันครับตัวนี้
ฝาซอฟเหมือนกันนะคะตัวนี้ ใช่ค่ะ
ระบบน้ำแบบเดียวกันครับ
สวยงามมากเลยนะคะ ภายใต้แบรนด์ของ
ตัวนี้จะเป็นของ
American Standard นะคะตัวนี้
American Standard นะครับผม
สวยงามมากเลยจริงๆน้ำเป็นระบบ
ครับ
อะไรเอ่ยน้ำ
ตัวนี้เป็นระบบเหมือนกันครับเป็น wash down เหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบกดระบบเดียวครับ
วัดดาว ค่ะ
ตัวนี้ กดระบบเดียว
ตัวนี้น้ำกี่ลิตรคะน้องขุน
ตัวนี้ 4.5 ลิตรครับ
4.5 ลิตร
เพราะว่ามันจะเป็นระบบเดียวนะครับพี่ติ๊ก
ค่ะทำมาจากอะไรเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้ทำจากเซรามิกเหมือนกันครับ
เซรามิกด้วยนะคะตัวนี้มีความทนทานมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ขนาดพอเหมาะเลยนะคะตัวนี้
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับผม
ราคาจะอยู่ที่
2,090 บาท ครับ
นี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 3,170 บาทนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 3,170 บาทเท่านั้นเองนะคะภายใต้แบรนด์ของ American Standard นะคะตัวนี้
ครับผม
รูปทรงสวยงามมากเลยนะคะตัวนี้ทำมาจากเซรามิกด้วยนะคะ
ครับ
เป็นฝาสโลด้วยนะคะตัวนี้
เป็นฝา soft ฝา slow นะครับผม
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ CF เข้ามาได้เลย
ครับ
หรือว่าทักแชท inbox เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าสนใจนะคะตัวนี้
ข้อพิเศษก็ตักราดได้เหมือนกันครับผมเวลาน้ำไม่มา
ตักราดได้เหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะ
ไฟไม่มาอย่างนี้ครับผมเราสามารถจาก
ใช่
ตักจากถังของเราราดได้เลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสุขภัณฑ์ใช่ไหมคะน้องขุน
ครับผมใช่แล้วครับ
ซึ่งมีเยอะแยะอีกมากมายเลยนะคะภายใต้
ถูกต้องครับ
แบรนด์ American Standard หรือว่า i l e นะคะหรือว่า
ครับผม
Verno ของเรานะคะมีมากมายหลายแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นตลาดด้วยเนาะ
ครับ จะมี
มีหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับมีทั้งอ่างล้างมือ
ค่ะ
อ่างอาบน้ำนะครับก๊อกน้ำชุดเลนนะครับผมตัวนี้มีเยอะเลยครับ
อ่างอาบน้ำเราก็มีค่ะ ค่ะ เป็นฉากกั้นอาบน้ำเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ฉากกั้นอาบน้ำเราสวยมากเลยนะคะตัวนี้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นำมาเนาะ
ครับจะเป็นแบบตู้หรือแบบเหลี่ยมก็มีครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หรือเป็นบานกั้นก็มีครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสำหรับสากการอาบน้ำครับ
ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสินค้า 5 ชิ้นนี้นะคะที่เราได้แนะนำไปแล้วนะน้องขุน
ครับผม
สามารถนะคะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะจะมีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ
รับรองว่าราคาเนี่ยสบายกระเป๋ามากๆเลยคุณภาพนะคะคุณภาพดีมากๆเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมของเรานะคะเป็นงานดีทั้งหมดเลยที่เรานำมานำเสนอในวันนี้นะคะอยากให้ลูกค้าได้สินค้าคุณภาพดีราคาถูกนะคะไปไว้ใช้ที่บ้านนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับผม ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผม
อ่ะฝั่งสุขภัณฑ์เราไปแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้จะเป็นอุปกรณ์เนาะน้องขุนเนาะ เป็นอุปกรณ์นะคะฝั่งอ c เซสซอรี่นะคะตัวนี้เลยนะคะจะเป็นฝักบัวนะคะฝักบัวนะคะจะเป็นแบบสายพลาสติกสายยางของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
ความยาวสายจะอยู่ที่1เมตร20เซนติเมตรนะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะขายเป็นสินค้าขายดีของเรานะคะขายดีมากเลยนะคะภายใต้แบรนด์เอริสนะคะตัวนี้
ครับผม
รูปทรงพอเหมาะเลยนะคะตัวนี้ ในราคาแค่99 บาทเท่านั้นเองนะคะน้องขุน
โหถูกมากๆเลยครับพี่ปิ๊ก
ราคาถูกมากๆเลยราคาแค่99 บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นสินค้าขายดีด้วยนะคะตัวนี้ขนาดพอเหมาะมากๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาฝักบัวอยู่หรือว่า
ครับผม ครับ
add ไลน์เข้ามา สั่งทางไลน์ก็ได้ค่ะ นะคะหรือว่าจะ
ครับผม
สอบโดยตรงมาคะมาที่สาขาเราก็ได้นะคะทัก
ครับ
แชทมาเลยนะคะจะมีแอดมิน ลูกค้าอยู่นะคะตัวนี้
ครับผม
99 บาทนะคะย้ำราคากันอีกรอบนึงนะคะ99 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจฝักบัวเนาะ
ครับ
มีเซตสวยมีหลายแบบเยอะเลยค่ะน้องขุนมีแบบทรงสี่เหลี่ยมแบบกลมมีเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะมีทั้งเป็นแบบชุด rain shower ใหญ่ๆก็มีนะคะตัวนี้นะคะราคาแค่99
ครับ
บาทเท่านั้นเองค่ะตัวนี้
ครับ
นอกจากนี้ก็จะเป็นแบบสแตนเลสเนาะ จะเป็นแบบฝอยๆนะคะให้ความนุ่มนวลเวลาอาบน้ำตัว ที่1เมตร20เซนติเมตรเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานเลยค่ะน้องขุนตัวนี้ค่ะจะให้ความแบบเวลาเราอาบจะให้ความนุ่มนวลไม่เจ็บผิวนะคะเวลาเราอาบตัวนี้
ถูกต้องครับ
ค่ะตัวนี้ราคา259 บาทเท่านั้นเองค่ะ259 บาทเท่านั้นเองเป็นราคาโปรโมชั่นของเรานะคะลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถนะคะ CF เข้ามาได้เลยนะคะสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ
ครับผม
สวยมากเลยนะคะตัวนี้ เป็นรูปทรงกลมนะคะ
ครับ
ทรงเหลี่ยมก็มีนะคะทรงเป็นเหลี่ยมผืนผ้าก็มีสวยมากเลยนะคะตัวนี้ภายใต้แบรนด์เวอร์โนนะคะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดา ปรับระดับได้แค่ระดับเดียวนะคะตัวนี้ สวยงามมากเลยค่ะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะราคา
ครับผม
259 บาทเท่านั้นเองค่ะตัวนี้นะคะถูกมากๆเลยค่ะถูกมากๆเลยใช่มีรูปทรงมีแบบหลายรูปแบบเลยฝักบัวเรานะคะมีเยอะมากมายจริงๆนะคะ
ถูกมากๆเลยครับได้ทั้งเป็นสแตนเลสด้วย ครับ ใช่แล้วครับผม ครับ
อยากให้ลูกค้าเข้ามาเลือกช็อปดูเนาะภายในสาขาของเรานะคะตัวนี้259 บาทนะคะตัวนี้
ครับผมมันจะมีแบบปรับได้แล้วก็ปรับไม่ได้ก็มีครับ ปรับ3ระดับ ปรับ5ระดับก็มีนะครับผม
ค่ะ มีแบบ เป็นฝักบัวใหญ่ๆก็มีเนาะเป็นชุด
ใช่ ครับผมแบบ
rain shower หรือจะเป็นแบบฝังผนังเราก็มีนะคะตัวนี้มีทั้งทรงกลมและก็ทรงเหลี่ยมนะคะ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ
ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผม
สนใจสินค้าตัวไหนนะคะที่เราได้ แนะนำไปแล้วนะคะก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะราคาไม่แพงนะคะราคาสบายกระเป๋านะคะส่วนช่องทางก็
ครับ ครับผม
ทางแอปพลิเคชัน ได้นะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะ
ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะ
หรือว่าจะ call center 1160 นะคะหรือจะสายตรงมาหาที่สาขาเราได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ0610005
ครับ
นะคะ
ครับผม
0610194477 ค่ะนะคะ
ครับ
สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดสะดวกมีเวลาว่างก็สามารถ walk in นะคะ
ครับผม
ค่ะ สายฉีดคราวนี้น้องขุนสายฉีดบ้าง
ต่อมาเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ควบกับสุขภัณฑ์ของเรานะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมเนาะ
ครับ สีโครเมียม
ความ เม็ดเหมือนกันค่ะตัวนี้
ครับเท่ากันเหมือนกันนะครับ
ภายใต้แบรนด์เอริสนะคะตัวนี้สวย ด้วยนะคะตัวนี้
ครับผม
9 บาทเท่านั้นเองค่ะ129
ครับ
บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สวยแบบนี้นะคะรูปทรงสวยๆแบบนี้นะคะสามารถ
ครับ
CF เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ
ครับผม
จะมีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะคะตัวนี้
ได้สายสแตนเลสด้วยครับ
เป็นสายสแตนเลส
ตัวนี้คุ้มมากเลย ราคาเท่าไหร่นะครับ
ทนทานมากเลย 9 บาท ย้ำราคากันอีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเผื่อฟังไม่ทันนะคะ
ครับผม ครับ
129 บาทราคาโดนใจแน่นอนนะคะตัวนี้ราคาไม่แพงใช้ได้นานมากๆเลยทนทานมากๆเลยนะคะตัวนี้
ถูกต้องครับ คุ้มมากๆนะครับ
สายของเราก็จะมี2ชั้นเนาะด้านในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะทนทานมากๆเลยทนแรงดันน้ำได้ดีมากๆด้วยนะคะตัวนี้
ครับผม ครับ
ค่ะ
โอเคครับผม ชิ้นต่อมาครับผม
ชิ้นต่อมาเลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสายฉีดเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษอีกอย่างครับ คือตัวนี้จะเป็นแบบสแตนเลสทั้งชุดเลยครับ
เป็นแบบสแตนเลสทั้งชุดเลยนะคะตัวนี้
ครับผม
ทั้งหัวทั้งสายนะคะความยาวสายก็เท่ากันเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
120 เซนติเมตรเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับผม
ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งหัวทั้งสายนะคะ ดีไซน์สวยงามมากเลย
ครับ
ดูหรูดูหรามากเลย แต่ว่าดูแพงมากแต่ราคาไม่แพงค่ะน้องขุน
ครับ ดูเหมือนจะแพงนะครับพี่ติ๊ก
ใช่ดูเหมือนจะแพงแต่ว่าราคาไม่แพงเลยนะคะแค่
<laughs> ครับผม
359 บาทเท่านั้นเองเป็นสินค้าโปรโมชั่นของเราแถมยังขายดีด้วยนะคะ
โอ้โหถูกมากๆเลยครับ
ตัวนี้
ครับ
นะคะ ขายดีมากๆด้วยนะคะ 359 บาท เป็นสแตนเลสแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว นอกจากโกลบอลเฮาส์ของเราที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ CF มาเลยค่ะ CF มาด่วนๆได้เลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ต้องรีบจับรีบจองไว้เนาะ
ครับผม
รีบจับเพราะว่าเข้ามาเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ตัวนี้
หมดทุกอันเลยครับหมดทุกตัว
สิน ใช่ หมดเราก็สั่งหมดเราก็สั่งใช่ไหมคะน้องขุนเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะคะ
ครับผม
ตัวนี้สามารถ CF เข้ามาได้เลย หรือสอบถามแอดมินโดยตรงของเราได้เลยนะคะ
ครับ
359 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ
ถูกมากครับผมได้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับ
ใช่เป็นสแตนเลสด้วยนะคะงานสแตนเลสงานดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เกรดพรีเมียมด้วยนะคะ
ครับ
รูปทรงสวยงามนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
ตัวนี้ ตกไม่แตกแน่นอนค่ะตัวนี้
ไม่มีแตกครับ
ไม่มีแตกแน่นอนนะคะ
มีแต่กระเบื้องจะแตก
ใช่ <laughs> อ่ะ
<laughs> โอเคครับผม
สายฉีดของเราผ่านไปแล้ว ต่อมาเป็นก๊อกดีกว่าค่ะน้องขุน
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นก๊อกนะคะ
ครับ
ทรงสูงเลย ใช้กับซิงก์ก็ได้กับอ่างล้างหน้าก็ได้นะคะ เป็นก๊อกสแตนเลสนะคะเคลือบสีดำสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่อ่างสีดำเราก็มีเนาะ
ครับผม มีเหมือนกันครับอ่างสีดำก็มี
จะใช้เป็นเซตเป็นคู่ก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นรูปทรงแบบโค้งๆสวยงามมากเลย
ครับ
เปิดปิดง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้
ครับ
นี่ปัดเปิดปิดได้ง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ เปิดปิดง่ายมากนะคะ นี่หมุนง่ายมากเป็นวาล์วเซรามิกเนาะ ทนมากเลยค่ะ ตัวนี้น้องขุน
ครับผม
แถมราคายังเบาๆอีกด้วยค่ะ ตัวนี้ บอกเลยว่าราคาเบาๆมากเลยนะคะตัวนี้
เท่าไหร่เลยครับพี่ติ๊กเนี่ย
599 บาทเท่านั้นเอง เป็นสเตนเลสนะคะ
ถูกมากครับผม
เป็นสเตนเลสนะคะ เคลือบด้วยสีดำราคาเพียงแค่ 599 บาท
ถูกมากๆครับ
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาก๊อกสวยๆนะคะ ไว้ไปใช้ที่บ้านเนาะ
ครับ
CF เข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 559 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาโดนใจแน่นอน ราคาไม่แพงแน่นอนจากตัวนี้นะคะ
ครับ
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามเข้ามาทางแอดมินของเราได้เลยนะคะ
ครับผม
มีสินค้ามากมายนะคะ สอบถามสินค้าของแผนกอื่นก็ได้เนาะน้องขุนเนาะ
ครับ
มีสินค้าอีกมากมาย
ก๊อกตัวนี้นะครับจะพิเศษอย่างคือนะครับ
พิเศษยังไงเอ่ย
พิเศษเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถ จะหันตัวเปิดมาด้านหน้าก็ได้นะครับหรือจะหันไปข้างๆแล้วก็หันก๊อกมาด้านหน้า
ตัวนี้ก็คือสามารถเคลื่อนได้นั่นเองนะคะ
ก็ได้ครับ ใช่แล้วครับจะหันแบบนี้ก็ได้
ในกรณีที่ลูกค้ามี2 ซิงค์นะคะ
ครับ
ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เพียงตัวเดียวได้
ถูกต้องครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่รั่วซึมง่ายแน่นอนค่ะตัวนี้ทนทานมากๆเลย
ได้ครับ จะเอาไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาได้หมดครับ
ได้หมดเลย แล้วแต่ความต้องการของเราเลยนะคะแล้วแต่หน้างานของเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ตัวนี้
ถูกต้องครับ
ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับราคาเนาะราคา 599 บาทนะคะ งานสแตนเลสแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว นอกจาก Global House ของเราที่เดียวนะคะ
ครับ ผม
ราคาถูกมากเลยนะคะ ตัวนี้ภายใต้แบรนด์เวอร์โนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ
ครับ
มีหลายรูปทรงมากเลยนะคะ มีทั้งทรงเตี้ยลงมาหน่อยเนาะทรงแบบ
ใช่แล้วครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องเข้ามาเลือกชมดูเนาะมีมากมายจริงๆใช่นะคะ
มีหลายทรงหลายแบบครับผม
อ่ะก๊อกผ่านไปแล้ว
ครับ
อ่ะตัวนี้บ้างค่ะน้องขุน จับให้พี่หน่อย
โอเคครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นราวนะคะ จะเป็นแบบ ชั้นวางอ่ะชั้นวางของติดผนังกันแล้วกันนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่อยากเจาะผนังเลย
ครับผม
พี่เสียดายผนังพี่ไม่อยากให้เป็นรูตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยจ้ะตัวนี้นะคะ สามเป็นสุญญากาศค่ะน้องขุนตัวนี้
ครับ
ติดกับผนังได้เลยนะคะ ที่เป็นพื้นเรียบเนาะไม่ว่าจะเป็นแก้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
เป็นกระจกนะคะ ตัวนี้ติดกับผนังได้เลยนะคะ
ครับ
เป็นกระเบื้องนะคะ ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นเหล็กก็ได้หมดขอให้เป็นพื้นเรียบนะคะ ตัวนี้ติดได้เลยรองรับน้ำหนักได้ถึง3กิโลกรัมค่ะตัวนี้นะคะ3กิโลกรัมสวยงามมากเลยนะคะ
ครับผม โอ้ นะครับ
มีที่ห้อยด้วยมีที่พาดผ้าให้ด้วยนะคะ
ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ
คุณประโยชน์เยอะมากเลย สามารถห้อยสิ่งของได้ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ น้องขุนลองกระจายออกก่อน
ครับ
นี่กระจายออกแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นติดแบบนี้ ติดลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นผนังเราติดได้เลย
ครับ
รูปทรงสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ ราคาเพียงแค่399 บาทเท่านั้นเองค่ะน้องขุนตัวนี้
ครับผม
คุณประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้3กิโลกรัมนะคะ เป็นพลาสติก ABS อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ภายใต้แบรนด์พีโมนะคะ
ครับ
ตัวนี้ สวยงามมาก มีแบบหลายรูปแบบมากเลย จะเป็นราวก็มีนะคะ
ครับผม
จะเป็นแบบกระจกก็มีที่เราไม่อยากเจาะผนังนะคะ
ครับ
ไม่อยากเจาะผนังสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสุญญากาศติดผนังนะคะ ตัวนี้
ถูกต้องครับ
รองรับน้ำหนักได้สูงสุด3กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้
ครบองค์ประกอบเลยครับตัวนี้จะ
ใช
แขวนอะไรก็ได้ครับตัวนี้นะ
่ แผนอะไรก็ได้คุณประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ตัวนี้
แปรงสีฟันอย่างเงี้ยครับผ้า
ค่ะ
เช็ดหน้าอะไรก็ได้ครับ
จะเป็นพวกผ้าขนหนูหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่วางไว้นะคะ ตัวนี้
ครับผม
ราคาเพียงแค่399 บาทเท่านั้นเองค่ะตัวนี้
ถูกมากๆครับ
ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับ เป็นชั้นวางสุญญากาศค่ะติดผนังตัวนี้นะคะ
ครับผม
ถูกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้
ครับลอกฟิล์มออกครับติดได้เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ติดง่ายมากเลยนะคะ การใช้งานก็ง่ายมากเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ตัวนี้แค่ติดตัวลอกตัวนี้ออกก็สามารถติดกับผนังเราได้เลยนะคะ
อืม ใช่แล้วครับ
ตัวนี้
สะดวกสบายครับตัวนี้
ใช่สะดวกสบายด้วย แล้วก็เราไม่ต้องเจาะผนังด้วยนะคะน้องขุน
ครับผม
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ สนใจสินค้านะคะ เรามา แนะนำช่องทางการสั่งซื้อดีกว่าค่ะน้องขุนนะคะก่อนที่จะหมดรายการนะคะ
ครับผม ครับ
ช่องทางที่1นะคะ แอปพลิเคชัน Click and Collect ของเรานะคะ สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่แอป Play Store นะคะ หรือว่าช่องทางที่
ครับ
2 นะคะ ทางแอปพลิเคชัน Line นะคะ โดยการ add Line นะคะ พิมพ์ add แล้วก็พิมพ์คำว่า Global House พังโคนนะคะ PO เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ Global House นะครับภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วค่ะ
PO ก็ภาษาอังกฤษครับผม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนช่องทางที่3นะก็คือทางเพจ Facebook ของเรานั่นเองก็คือทางที่เราไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ
สามารถกดเข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราได้เลยนะคะ
ครับผม
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ
ถูกต้องครับ
จากสาขาของเรานะคะ หรือสาขาใกล้บ้านคุณนะคะ สาขาไหนก็ได้ใช่ไหมคะน้องขุน
ครับ
ช่องทางที่ 4 นะคะก็คือสามารถ walk in เข้ามาเลือกช็อปที่สาขาเราได้เลยนะคะ
ครับ
พร้อมดื่มด่ำกับกาแฟรามยอนนะคะออนซอนรสสัมผัสของเราอร่อยมากเข้มข้นมากเลยนะคะ มีน้องๆนะคะ คอยชงให้เราได้ดื่มกันนะคะ
ถูกต้องครับ
ด้านหน้า ร้านของเราเลยนะคะ ทางเข้าเลยเดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสะดวกนะคะติดต่อที่ call center ของเราก็ได้ 1160 นะคะ
ครับได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมารับของเองก็เรามีบริการจัดส่งด้วยใช่ไหมคะน้องขุน
มีครับผมบริการจัดส่งก็มีครับ
มีบริการจัดส่งด้วย สะดวกสบายรอรับของที่บ้านได้เลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องมาเลือกช็อปที่สาขาเราก็ได้นะคะ
ครับ
ก็คือจัดส่งฟรีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จัดส่งถึงบ้านนะคะจัดส่งถึงบ้านเลยนะคะรถเล็กเรากิโลละเท่าไหร่นะคะน้องขุน
ครับผม รถเล็กนะครับผมกิโลละ9 บาทครับผม
9บาทค่ะ แล้วก็รถใหญ่
กิโล12 บาทครับ
กิโลละ12 บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักเข้ามาหาแอดมินของเราได้เลยนะคะตัวนี้
ครับผม
ทักเข้ามาหาแอดมินของเราได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนเนาะ
ใช่แล้วครับ จะมีทั้งอ่างนะครับผมสุขภัณฑ์แบบ2ชิ้นแบบชิ้นเดียวนะครับผม
ใช่ หรือว่าจะเป็นสินค้าแบบสินค้าแผนกอื่นก็ได้มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องครัวนะคะฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ช่างต่างๆนะคะ
ครับ ครับผม
หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะมีโคมไฟสวยๆนะคะ
ครับ
หรือไม่ประตูไม้อัดนะคะ ประตูไม้อัดด้วยนะคะ
ครับผม
จะเป็นสีจะเป็นแผนกบ้านแผนกสวนเนี่ยมีหมดเลยครบครันครบหลากหลายให้บ้านคุณเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับ
ลูกค้า
ถูกต้องครับ
สนใจนะคะสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ออกจากบ้านเนาะ
ครับ
อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเนาะรักษาระยะห่างนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ 1-2 เมตรนะคะ ตัวนี้เพื่อสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักเนาะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ เวลาหมดเวลาแล้วเนาะน้องขุนเนาะ
ใช่แล้วครับพี่พี
แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ครับ
Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย
แอร์เย็น
สวัสดีค่ะ